ทางลัดหลังวัด ถนนลูกรังแคบๆ ด้านหลังวัดกลางหมู่บ้าน ดูเหมือนไม่มีใครอยากใช้เป็นเส้นทางกลับบ้านในยามค่ำคืน แต่สำหรับพีทนักศึกษาหนุ่มวัย 20 ที่เพิ่งกลับจากมหาวิทยาลัยในเมือง เส้นนี้เป็นทางลัดที่ทำให้เขาไปถึงบ้านได้เร็วขึ้นเกือบ 20 นาที ไม่มีอะไรหรอกน่าแค่ทางเปลี่ยวๆหลังวัด ไฟข้างทางมันไม่มีเลยดูน่ากลัว เขาบอกตัวเองหลังจากสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าแล้ว บิดคันเร่งขึ้นทางลาดชัน เสียงจักรยานยนต์ดังก้องไปตามทางที่เงียบสงัด ไร้ผู้คนและไร้แสงไฟ มีเพียงแสงจันทร์สีนวลจากฟากฟ้า และแสงจากไฟหน้ารถที่ส่องทางอยู่ลิบๆ จู่ๆ ข้างทางซ้ายมือ ปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ในชุดนักเรียนสีขาวพับแขน กระโปรงน้ำเงินยาวปิดเข่า เธอยืนอยู่ใต้ต้นโพข้างกำแพงวัด ก้มหน้าและยกมือขึ้นโบกเบาๆ พีทเบรกมอเตอร์ไซค์กระทันหัน เอ้า มาทำอะไรดึกๆแบบนี้ เขาถามด้วยความสงสัยและเป็นห่วง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเธอดูหม่นเศร้า ขอซ้อนหน่อยค่ะ หนูจะกลับบ้าน แต่เดินหลงอยู่ตรงนี้นานแล้ว เสียงของเธอนุ่มนวลแต่ฟังดูแหบพร่าราวกับคนที่ร้องไห้ทั้งคืน พีทมองรอบๆ ไม่มีบ้าน ไม่มีใคร ไม่มีแสงไฟ แต่ก็ไม่อยากทิ้งเธอไว้กลางทางเปลี่ยวแบบนี้ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวพี่ไปส่ง เขาตอบก่อนจะขยับตัวไปด้านหน้าให้เธอขึ้นซ้อนท้าย ทันทีที่หญิงสาวขึ้นนั่ง เบาะมอเตอร์ไซค์เย็นเฉียบจนน่าประหลาด พีทรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนัก เขาขี่รถผ่านซอยเปลี่ยวที่เต็มไปด้วยต้นไม้สองข้างทาง เสียงแมลงกลางคืนดังระงม ในใจเริ่มรู้สึกหนาวเย็นวูบวูบทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นนัก น้อง บ้านอยู่ไหนหรอ พีทถามขณะขับไปเรื่อยๆ หญิงสาวไม่ตอบ มีเพียงความเงียบ พีทมองกระจกหลัง ว่างเปล่า ไม่มีใครซ้อนท้ายเขาอยู่เลย มือของเขาสั่น ใจเต้นโครมคราม เขาหันหลังไปมองช้าๆ เธอยังอยู่ตรงนั้น ก้มหน้าผมยาวปิดใบหน้าเต็มไปหมด บ้านอยู่ข้างหน้าสามแยก เธอพูดเสียงแผ่ว เมื่อขับไปถึงสามแยกเล็กๆ กลางทุ่งนา เธอเอื้อมมือแตะไหล่เขาเบาๆ ลงตรงนี้ที่ที่ฉันตาย พีทเบรกรถกระทันหัน จอดแทบไม่ทัน หญิงสาวลงจากรถช้าๆ ก้าวเท้าเปล่าไปยืนกลางถนน มองเขาด้วยแววตาว้าววอน ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉันไว้หลังวัด แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้า เหมือนละอองหมอกที่โดนลมพัด พีทรู้สึกเหมือนตัวเองหายใจไม่ออก เขารีบบิดคันเร่ง มุ่งหน้ากลับบ้านทันที มือยังคงสั่น ใจเต้นแรงไม่หยุด จนต้องจอดรถพักตรงหน้าศาลาเก่าข้างทาง เขานั่งหอบอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา search ข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุแถววัดกลางหมู่บ้าน สิ่งที่เขาพบทำให้หัวใจเย็นเฉียบ 1. นักเรียนหญิงวัย 17 ปี เสียชีวิตเมื่อ 3 ปีก่อน ขณะเดินกลับบ้านทางลัดหลังวัด ถูกรถกระบะชนแล้วหนี ตรงสามแยก เป็นข่าวใหญ่ในพื้นที่ แต่ยังจับคนร้ายได้จนถึงทุกวันนี้ ภาพในข่าวคือหญิงสาวคนเดียวกับที่เขาเพิ่งให้ซ้อนท้ายมา
พีทนั่งนิ่งอยู่หน้าศาลาเก่า ร่างกายยังสั่นไหว มือเย็นเฉียบ แม้อากาศจะอ้าวอุ่นในคืนเดือนเพ็ญ เขามองภาพในข่าวซ้ำไปซ้ำมา หญิงสาวในชุดนักเรียนคนนั้น คือคนเดียวกับที่เขาเพิ่งให้ซ้อนท้ายเมื่อครู่ เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเอง แต่เขาก็รู้ว่าไม่ได้ฝัน เพราะยังรู้สึกถึงความเย็นจากเบาะรถ และเสียงกระซิบข้างหูที่ยังดังก้องอยู่ในหัว ลงตรงนี้ ที่ที่ฉันตาย เช้าวันถัดมา พีทตัดสินใจกลับไปที่สามแยกแห่งนั้นอีกครั้ง พร้อมกับดอกไม้ธูปเทียน เขาวางของไว้ตรงจุดที่หญิงสาวหายไป แล้วไหว้เงียบๆไม่พูดอะไร ระหว่างทางกลับ เขาเจอป้าแสง ชาวบ้านรุ่นเก่าที่เคยเป็นแม่บ้านในวัด เดินหิ้วตะกร้าผักผ่ามา พีทตัดสินใจถามตรงๆ ป้าแสงครับ เมื่อหลายปีก่อนที่มีเด็กนักเรียนถูกรถชนตายตรงแยกหลังวัด ป้าจำได้ไหมครับ ป้าแสงหยุดเดิน ดวงตาเบิกเล็กน้อย แล้วพยักหน้าจำได้สิ พรน่ะ หลานสาวป้าเอง ตายวันพระใหญ่พอดี กลับจากเรียนพิเศษ เดินลัดทางหลังวัด แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย พีทใจหล่นวูบ พร ชื่อพรเหรอครับ ป้าแสงพยักหน้าอีกครั้ง ดวงตาแดงๆขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ใช่ ตั้งแต่พรตาย ป้าก็ฝันเห็นพรบ่อยๆ มายืนหน้าบ้าน พูดแค่คำเดียวว่า หนูหนาว พีทกลืนน้ำลายฝืดคอ เขาเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ป้าแสงฟังทั้งหมด ทุกคำ พอเล่าจบ ป้าแสงเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเสียงเบา เขาคงอยากให้ใครสักคน พาเขากลับบ้าน เพราะไม่มีใครพาเขากลับเลยตั้งแต่วันนั้น หลังจากวันนั้น พีทไม่ได้ใช้ทางลัดหลังวัดอีกเลย เขาเปลี่ยนไปใช้ถนนเส้นใหญ่ที่อ้อมไกลขึ้น แต่รู้สึกอุ่นใจมากกว่า แม้จะเสียเวลา แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น 1 เดือนผ่านไป พีทได้มีโอกาสกลับบ้านอีกครั้งในคืนวันพระใหญ่พอดี เขาขี่รถผ่านหน้าวัด แต่ไม่ได้เข้าไปในทางลัด เขาแค่เหลือบมองเข้าไปตรงใต้ต้นโพ แล้วเขาก็เห็น หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ที่เดิม ใต้ต้นไม้เก่า ก้มหน้ารอใครสักคนอยู่ เขารีบขี่รถผ่านไปโดยไม่มองซ้ำ แต่หัวใจก็ยังสั่นไม่หยุด คืนเดียวกันนั้น เขาฝัน ฝันว่าอยู่ที่สามแยกตรงที่เคยส่งเธอลง และเธอยืนอยู่ตรงหน้า คราวนี้เธอเงยหน้าช้าๆ ใบหน้าซีดขาว น้ำตาไหลอาบแก้ม ขอบคุณที่พาหนูกลับบ้าน แต่หนูยังไม่ไปไหน เพราะคนที่ทำให้หนูตายยังลอยนวลอยู่ พีทสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมทั้งตัว วันรุ่งขึ้น เขาไปหาป้าแสงที่บ้านอีกครั้ง และนั่นทำให้เขารู้ความจริงบางอย่างที่ไม่เคยถูกเปิดเผย คนขับรถกระบะที่ชนพรแล้วหนี คือชายวัยกลางคนที่เคยเป็นลูกศิษย์วัด หลังเหตุการณ์นั้น เขาย้ายออกจากหมู่บ้านทันที และไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงชื่อเขาอีกเลย พีทเริ่มค้นหาข้อมูลจากชาวบ้านเก่า และพบว่าผู้ชายคนนั้นเพิ่งกลับมาอาศัยในหมู่บ้านเงียบๆเมื่อเดือนก่อน ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่ว ทุกคืนวันพระ เขาจะได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านสามครั้ง และเสียงผู้หญิงกระซิบ พาหนูกลับบ้าน จนคืนหนึ่ง เขาหายตัวไปจากบ้านโดยไม่มีใครพบอีกเลย ในบ้านมีแต่รอยเท้าเปียกๆบนพื้นไม้ และกลิ่นดินสาบชื้นลอยคลุ้งไปทั่ว ตั้งแต่คืนนั้น เรื่องราวของหญิงสาวใต้ต้นโพธิ์ก็จางหายไป ไม่มีใครเห็นเธออีก ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีเงาร่างยืนอยู่ใต้ต้นไม้ แต่พีทยังคงจำเธอได้ เสียงกระซิบนั้น เย็นชา แต่เศร้าเหลือเกิน ขอหนูกลับบ้านแล้ว